สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูผัดขนมจีนค่ะ ผัดขนมจีนที่จะเอาไปรับประทานกับเมนูอย่างอื่นก็ได้ พวกส้มตำอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ได้ก็เข้ากัน หรือว่าจะทานแบบเดี่ยวๆแบบนี้ก็รสชาติอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คล้ายๆกับผัดหมี่ไวๆทั่วๆไปแต่เปลี่ยนเป็นเส้นขนมจีนค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะมาหั่นซอย ต้นหอมใช้2ต้น ผักชีใช้อยู่ที่2ต้นเหมือนกันแล้วก็นำมาซอยค่ะ อันนี้ก็จะเอาไว้โรยในตอนท้าย ต่อไปค่ะก็คือขนมจีนวันนี้ใช้อยู่ที่1เข่งเลยค่ะ มาเริ่มผสมน้ำ แอดมินใส่น้ำเปล่าลงไปอยู่ที่1ทัพพี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่3ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก2ช้อนโต๊ะ สีสันที่สวยงามแล้วก็รสชาติเติมซีอิ๊วดำลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่ง ต่อไปก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปแล้วนะคะ เต้าเจี้ยวก็ระวังความเค็มด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ยี่ห้อความเค็มไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือปรุงไปและชิมไป มาดูในส่วนของน้ำตาล บางสูตรใช้เป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลอ้อยก็คือน้ำตาลที่รับประทานกับเฉาก๊วยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ เมื่อกี้นี้เต้าเจี้ยวจะเป็นเม็ดๆแอดมินก็ใช้มือนะคะ บีบเต้าเจี้ยวที่เป็นเม็ดๆให้แหลกออกไปนะ ก็เลยไม่มีเม็ดของเต้าเจี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำจะได้ซึมไปที่เส้นขนมจีนค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไป แอดมินใช้เป็นกระเทียมเจียว จะซื้อหรือจะเจียวเองก็ได้ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกระเทียมเจียวที่ซื้อมาค่ะ ใครจะสะดวกเจียวเองก็ได้ อันนี้จะเอาไว้โรยในตอนท้ายค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือกระเทียมจีนใช้2กีบค่ะ เอาไว้เจียวกับน้ำมันให้หอมนะคะ ตรงนี้ก็สับกระเทียมค่ะ ต่อไปมาเริ่มผัดขนมจีนกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเจียวกระเทียมให้กระเทียมมีสีเหลืองๆ และก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เส้นขนมจีนลงไป ไฟที่ใช้ค่ะบอกก่อนเลยนะคะ ย้ำเลย ไฟที่ใช้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ และเดี๋ยวน้ำก็จะโดนขนมจีนดูดเข้าไปรสชาติต่างๆที่เราได้ปรุงไว้ก็จะเข้าไปอยู่ที่เส้นขนมจีนค่ะ เส้นขนมจีนก็จะมีรสชาติ บางทีก็ไม่ต้องเอาไปรับประทานกับอย่างอื่นแล้วรับประทานกับแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานๆเค็มๆค่ะ จะไม่เหมือนสูตรอีกสูตรหนึ่งที่จะใช้ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกนะ ต่อไปค่ะโรยกระเทียมเจียวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอมอีก ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ขนมจีนดูดน้ำไปแล้ว และต่อไปค่ะโรยผักชีกับต้นหอมหั่นซอยลงไปเล็กน้อย แล้วก็คนสักแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปไปจะเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็โรยด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ มาลองชิมกันค่ะ ก็คือจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากได้ความจี๊ดจ๊าดจัดจ้านก็ถ้ามีส้มตำด้วยก็ยิ่งดีค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดเส้นขนมจีนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ